สวัสดีค่ะ หมายเลข 25 อะตอมกัญจน์ณิชา สมเมฆค่ะ อะตอมเป็นคนเชียงใหม่ค่ะ พ่อแม่รับราชการค่ะ เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากที่สุดเพราะเป็นการประกวดครั้งแรกอะค่ะ แล้ววันนั้นก็แบบมีสาวสวยเยอะมากเลยค่ะ แม่ค่ะ เพราะว่าแม่ทำทุกอย่างเพื่อหนู ตอนแรกนะคะ ตอนเด็กๆ แม่ก็เหมือนจะรู้อะค่ะ แต่ว่าก็พยายามหาสิ่งของเด็กผู้ชายที่เด็กผู้ชายเล่นกันนะคะ แล้วก็พาเราไปเล่นกับเด็กผู้ชาย สุดท้ายแล้ว ในเมื่อเราเป็นแบบนี้แม่ก็รับได้และแม่ก็สนับสนุนมากที่สุดค่ะ รูปนี้นะคะ เป็นรูปที่ได้รับรางวัลเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่นค่ะ ความรู้สึกตอนนั้นภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าตอนเด็กๆ แถวๆบ้านนอกก็จะไม่ค่อยได้รับการศึกษาที่ดีเท่าไหร่ แม่ก็พยายามส่งหนูให้เรียนโรงเรียนที่ดี รูปนี้งานรับปริญญาแม่ค่ะ ความรู้สึกในตอนนั้นก็คือภาคภูมิใจในตัวแม่มากเลยค่ะ และเราก็อยากที่จะรับปริญญาและเรียนหนังสือให้เก่งเหมือนคุณแม่เลยค่ะ อยากจะทำให้ท่านนะคะ ภาคภูมิใจในตัวหนูให้ได้ค่ะ และหนูก็รักพ่อกับแม่มากที่สุดค่ะ จะทำชีวิตครอบครัวของเราให้ดีมากขึ้นกว่านี้ค่ะ สาวเหนือเจ้า